สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณกำลังรับชม Channel herozombie นะครับ Channel Zombie นะครับ แหม โปรโมทอย่างนี้นี่ ทุกคนต้องให้ผมกินสมองแล้วนะ วันนี้ herozombie อย่างผมนะครับ จะมาทำคอนเทนต์ พูดคุยเรื่อง comic ในฐานะผมเป็นแฟน DC Comic หรือว่าติ่ง DC เนี่ย ผมจะมาพูดถึง Marvel นะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ย ผมก็จะมาพูดเรื่องที่ Dark Avenger นะฮะ ข้อมูลของ Dark Avenger ว่า Dark Avenger เนี่ย เป็นยังไง ใครเป็นคนก่อตั้ง ทีมนี้มีสมาชิกเป็นใครบ้างแต่ละคนมีพลังอะไรหรือคือใคร เอาละครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปพูดคุย Dark Avenger เลยดีกว่า โดยข้อมูลของ Dark Avenger นะฮะ Dark Avenger มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบทบาทอย่างมากนะคือในช่วง Secret Invasion ในช่วงท้ายนะครับ เพราะว่าผู้ก่อตั้งคือ Norman Osborn และคนจะสงสัย เอ๊ะ แต่ใน Secret Invasion ที่พวกสครัลปลอมตัวมายังโลกนะ ไม่มี Dark Avenger นะครับ ใช่ครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกคือหลังจากเหตุการณ์เนี้ยมัน Impact มากๆ เพราะว่า Norman Osborn นะ หรือว่าศัตรูตัวฉกาจของ Spider-Man เขาเป็นคนที่ ลาดนะฮะ ลาดสครัลราชินีของสครัลทิ้งนั่นเอง ลาดฮีโร่ทุกคนเลย บูบลินกำลังวิ่งไปจะสอยสักหน่อยครับ โดนปิ้วเดียวลาด นั่นเองทำให้นอร์แมนออสบอร์นหรือกรีนกอบลินในตอนนั้นนะครับ ได้ความไว้วางใจจากรัฐบาลและประชาชนมากมาย เขาได้ทำการ เปลี่ยน SHIELD กลายเป็น Hammer แทนนะครับ คือว่าง่ายๆแหละ ในภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนแผนองค์กรใช่ไหมเปลี่ยนจาก SHIELD เป็น Hammer และเขาเองก็ได้สร้างสมาชิกใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นสมาชิกที่รวมเหล่าวายร้ายและ anti-hero จำนวนหนึ่งไว้ เพื่อต่อสู้หรืออะไรที่ Avenger ทำกัน แต่ความจริงก็มีเรื่องบึกเรื่องหลังต่างๆนานาตัวละครตัวนู้นตัวนี้นะฮะ ทั้งปมประเด็นเรื่องนู้นนี่นั่น อยากให้หาอ่านกันครับ Dark Avenger เป็นหนึ่งช่วงที่แบบผมว่าสนุกนะ แต่มันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้น โดยมาดูกันว่า Dark Avenger เนี่ย ถูกควบคุมโดย Hammer องค์กรใหม่ที่ถูกสร้างมาแทน SHIELD มีสมาชิกคนไหนบ้างนะครับ 1. Norman Osborn นะฮะกลายเป็น Iron Patriot 2. Mac Gargan หรือ Scorpion กลายเป็น Venom 3. Bullseye 4. Sentry 5. Ares 6. Moonstone 7. Nova หรือ Marvel Boy 8. Daken ลูกชายของ Wolverine โดยพวกเขาก็ได้มีทีมใหม่นะอย่างทีม The Dark New Avenger แต่ผมจะยังไม่พูดถึง Dark New Avenger เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วไปพูดคุยกันในคลิปอื่นดีกว่าว่า Dark New Avenger มีใครอะไรยังไง ถ้าคนไหนอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ด้านล่าง เป็นกำลังใจเลยให้ผมพูดคุยเรื่องไหนนะครับ ส่วน DC Comics ไม่ต้องลืมครับประวัติตัวละครนู้นตัวละครนี้นู่นนี่นั่น การตีความนู่นนี่นั่น ผมมาทำแน่นอนครับ ช่วงนี้ผมมีเวลาละมหาลัยผมปิดเทอมแล้วครับ แต่ช่วงนี้ผมขอเคลียร์งานเคลียร์อะไรแป๊บหนึ่งนะ คลิปอาจจะออกน้อยนะครับ แต่เราพยายามจะทำคอนเทนต์ที่สลับกันหลากหลาย และอีกอย่างคือคอนเทนต์เรานะครับ ผมทำคนเดียวเนาะทั้งอัดคลิปหาข้อมูลตัดต่อเลือกรูปภาพนู่นนี่นั่นมันทำนานครับใจเย็นๆนะครับ เอาล่ะตัวละครตัวแรกในทีม Dark Avenger นะ นอร์แมนออสบอร์นนะ นอร์แมนออสบอร์นคือตัวศัตรูตัวฉกาจของสไปเดอร์แมนรู้จักกันในนามกรีนกอบลินนะเขามีบทบาทอย่างมากในช่วงตอนท้ายของ Secret Invasion เขาเป็นคนที่ลาดทุกอย่างนะรัฐบาลอเมริกาก็เลยแบบโอ้คุณทำได้ไม่เหมือนฮีโร่ตั้งเยอะตั้งแยะผมไว้ใจคุณพวกนั้นเองโดนปลอมตัวไม่รู้มานานเท่าไหร่โดนล้างสมองไหมอะไรพวกนั้นนะครับแต่ผมทำเสียงกันทำไมวะ นั่นแหละเขาก็เลยได้โอกาสตั้งแฮมเมอร์ขึ้นมานะและเขาก็ได้นำทีมนะไปขโมยชุดเกราะ ไอรอนแมนมาชุดหนึ่งนั่นคือชุด Iron Patriot นะฮะซึ่งเป็นชุดเกราะลายธงชาติอเมริกานะที่เห็นก็คือสีแดงสีขาวสีน้ำเงินเนาะเท่มากเลยในเกม Marvel Future Fight ก็เห็นแล้วนะครับว่ายูเนี่ย damage แรงแค่ไหนแล้วโอเคแค่ไหน แหมเป็นยูที่คนกด skill จริงๆนะโดยเฉพาะ skill 5เท่จริง แต่เพื่อไม่ให้เป็นการที่แบบ เว่นเวอร์ไปกว่านี้นะฮะไปตัวที่2กันเลยตัวที่2นั่นคือแม็กกาแกนนะฮะ แม็กกาแกนเนี่ยคือสกอร์เปียน พลังของเขาเองนั่นก็คือพวกพลังของแมงป่องนะพลังพิษนู่นนี่นั่นจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่ว่านอร์แมนออสบอร์นได้หลอกใช้เขานะครับนอร์แมนออสบอร์นได้หลอกให้เขาไปจัดการกับสไปเดอร์แมนซึ่งเหตุการณ์เองทำให้เขาเจอเวนอมด้วยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าดีลร่วมกันนะฮะทำให้เวนอมได้กลับมาอยู่ในร่างกายเขา ช่วงที่เวนอมอยู่ในร่างกายแม็กกาแกนเนี่ย เวนอมตัวใหญ่และดุร้ายมากเลยนะครับแต่นอร์แมนออสบอร์นก็ได้มายื่นข้อเสนอและให้ยาไปทำให้เขากลับมาอยู่ในร่างแบบสไปเดอร์แมนทั่วไปแล้วคือเป็นตัวเล็กๆจินตนาการเหมือนสไปเดอร์แมน symbiote นะฮะ แต่ถ้าว่าตัวข้างในเป็นแม็กกาแกนหรือสกอร์เปียนนั่นเองเขามีความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์มากทักษะการต่อสู้ที่แบบ ก็ใช้ได้ความแข็งแรงที่แบบความอึดก็ด้วยที่แบบ ที่ว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับ นอกจากนี้เขายังมีความคล่องตัวที่รวดไวนะฮะการ reaction ที่แบบ แล้วก็ reflex นะฮะเขาเรียกว่า reflex สินะ reflex ที่ได้ไม่ธรรมดาเลยแล้วก็มีทักษะในการปีนป่ายกำแพงได้เหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยเขายังมีจุดอ่อนคือในชุดเกราะ แมงป่องของเขาไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับแต่เขาไม่ได้ใส่แล้วนะว่าเขากลายเป็นเวนอมทำให้เขากลายเป็นตัวละครหนึ่งที่มาแทนสไปเดอร์แมนอย่างเห็นชัดเจนนะแล้วก็มีความเก่งโหดเหี้ยมด้วย ตัวละครต่อไปตัวที่3 บลูอายหรือรู้จักกันในนามว่าสุดยอดนะฮะนักแม่นของแม่นที่ลอบสังหารแม่นแบบแม่นมากๆนะครับไม่ว่าจะปามีดปาไพ่ยิงธนูยิงปืนโหแม่นมากโดยบลูอายนะได้ถูกนอร์แมนออสบอร์นติดต่อมานะและเขาก็ได้ใส่ชุดของฮอคอายมาแทนที่ฮอคอายว่าง่ายๆนะครับโดยเขาเป็นตัวละครที่อย่างที่เรารู้คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ฉุนเฉียวขี้โมโหนิดหน่อยแล้วก็เป็นคนที่โมโหร้ายชอบออกกำลังชอบลงแรงนู่นนี่นั่นนะครับ ทำให้เขาเองก็ได้เข้ามาใส่ชุดฮอคอายได้ใช้ธนูนู่นนี่นั่นนะทั้งที่ความจริงเขาใช้อาวุธได้หลากหลายมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือคลิปหนีบกระดาษก็ฆ่าคนได้ไพ่ก็ฆ่าได้ปืนสั้นก็ฆ่าได้ปามีดก็ปาได้บูมแมลงเผลอๆก็ยังปาได้ด้วย ต่อไปนะครับ ตัวละครที่ 4 Sentry Sentry เนี่ยหรือว่าบุรุษหนุ่มผู้มีพลังดวงอาทิตย์นับล้านดวงตามที่โมเอาไว้นะ เขาเป็นคนหนึ่งที่ทรงพลังมาก เซนทรีมีพลังขนาดที่ว่าในอีเวนต์ World War Hulk ก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเขาสามารถสู้กับฮักในอีเวนต์นั้นได้เลย ถึงแม้ผลที่จะออกมามันจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม แต่ก็เพื่อปกป้องประชาชนด้วย เพื่อ save อะไรด้วย แต่ก็ตามที่เห็นนะว่าเซนทรีเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบพละกำลังไม่ใช่เล่นๆ ความเร็วนู่นนี่นั่นทำให้นอร์แมนออสบอนได้ยื่นข้อเสนอเขานะ เข้าสู่ทีม Dark Avenger ตัวต่อไปนะครับ Ares ตัวที่ 5 Ares นะ คือเทพ คือถ้าพูดถึงทีม Avenger นะ ถ้าพูดถึงเทพคุณก็นึกถึงทอร์ใช่ไหม แต่ถ้าในทีม Dark Avenger มันก็ต้องเป็น Ares Ares เป็นลูกพระเจ้าของซุสนะบน เขาโอลิมปัส ต่างจากทอร์ที่เป็นลูกของโอดินที่อยู่ในแอสการ์ดนะครับ โดย Ares เนี่ยเป็นเทพเจ้าสงครามตามนั้นเลยนะครับ คือเขามีทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจนู่นนี่นั่น ความไวที่คล่องแคล่ว เขาไม่มีอาวุธประจำตัวอย่างค้อนโยนเนียเหมือนทอ แต่อาวุธที่เขาใช้หลักก็ยังเห็นนะดาบ ขวาน minigun machine gun ระเบิดนู่นนี่นั่นนะครับ คือว่าง่ายๆเป็นเทพสายแอคชั่นที่ใช้อาวุธด้วยความหลากหลายนะ เหมือนในเกม Marvel Future Fight นะฮะ ที่ว่ามีท่ามายิง minigun ยิงนะกราดปรับปรับปรับนะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เข้าทีมมา แล้วก็ยังทรงพลังแข็งแกร่ง ถึงแม้จะโดนฉีกกระชากก็ตาม ต่อไปตัวที่ 6 Moonstone นะฮะ Moonstone หรือว่า ชื่อจริงของ Moonstone เนี่ยก็คือ Carol Soften นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ หรืออ่านผิดว่าดร. คาร่าซอฟเทนนะฮะมันนั้น โดยเป็นตัวละครที่ เธอเขาเรียกว่าอะไร ถูกฟิวชั่นกับหินแรงโน้มถ่วงนะฮะ ที่มาจากดาวคลีนั่นเอง เธอดูด ฟิวชั่นเข้าไปทำให้เธอดูดซึมพลังนะครับ ร่างกายเธอก็เลยมีพลังแบบแรงโน้มถ่วง แล้วก็ตอนหลังที่เธอได้ก้อนที่2มันก็ทำให้เธอได้เพิ่มขีดจำกัดนู่นนี่นั่นนะฮะ ความฉลาดเธอก็ไม่ธรรมดาเพราะถึงไปถึงกับด็อกเตอร์เลยนะครับ พลังของเธอคือความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์นะครับ ยกของได้ประมาณ 10 ตันหรือมากกว่านั้น ความเร็วเหนือมนุษย์ ความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์นู่นนี่นั่น ความทนทานเหนือมนุษย์ ความคล่องตัวบินได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของเธอได้ทันทีนะฮะ นอกจากนี้เองเธอยังมี พลังในการที่เรียกว่าอะไร ควบคุมแรงโน้มถ่วง เป็นเปรียบเสมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นแกนดาวเคราะห์ย่อมๆนะฮะ อันหนึ่ง ตัวเธอในเกม Marvel Future Fight ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเธอติด เขาเรียกอะไรนะ CTP สีแดงนะฮะ แรงจริงนะครับผม โหดมากๆ ส่วนตัวละครต่อไปตัวที่ 7 นะครับ Nova หรือ Marvel Boy โดยโนวาเนี่ยเป็นตัวละครที่ ถูก มาจากเขาเรียกว่าอะไรมาจากจักรวาลอื่นโดยเผ่าครีนะฮะ โดยเขาถูกประสานกับ DNA แมลงสาบและชีววิทยานาโน ทำให้เขามีศักยภาพที่ดีกว่ามนุษย์ทั่วไปหรือว่าชาวครีทั่วไปนะครับ ความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์มีแน่นอนครับ สามารถยกของได้ 25 ตันเลยนะ ความเร็วเหนือมนุษย์เหนือประมาณ 150 ไมล์ต่อชั่วโมงเลยนะครับ ความคล่องตัวเหนือมนุษย์นะทำให้เขาแบบมีกายภาพที่แบบดีกว่านักกีฬาอีก ความทนทานเหนือมนุษย์นะทำให้เขาทนทานได้มากกว่าเผ่าพันธุ์ครีระดับทั่วไป แล้วก็ทนทานต่อการบาดเจ็บ ระดับหนึ่งด้วย เขายังสามารถรอดชีวิตได้จากการถูกไฟเผาทั้งตัวนะครับ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความแข็งแกร่งนะ คือเขาสามารถวิ่งได้สูงสุดในช่วง คือแบบแค่เห็นนี่คือแบบทั้งอึดทั้งแข็งแกร่งทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนพลังทั่วไปก็คือแบบ wall crawling นะ สามารถเดินบนผนังหรือเพดานเนี่ยสบายใจ การได้ยินแบบขั้นดีนู่นนี่นั่นนะครับ มีทักษะการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ โดย พูดง่ายๆเลยก็คือแบบ คือพลังมันก็ถึงแม้จะดูไม่เยอะแต่ก็ดูเกาะกลุ่มกันดีนะครับ พลังออกไปทีมเดียว แล้วสุดท้ายตัวที่8นะครับ ดาเคน ลูกชายจากแดนอาทิตย์อุทัยของวูล์ฟเวอรีนนั่นเอง โดยโลแกนนะตอนที่เขาไปญี่ปุ่นเขาได้มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งและลูกเขาคือดาเคนนะ โดยดาเคนเองเนี่ยก็ได้มาใส่ชุดของวูล์ฟเวอรีนนะเพื่อมาแทนที่พ่อของเขา คือถ้าเปรียบเทียบว่า avengers ถ้ามีวูล์ฟเวอรีน dark avenger ดาเคนก็คือตัวแทนของวูล์ฟเวอรีนนะ โดยเขาเป็นพ่อหนุ่ม LGBT นะที่เป็นเกย์เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายนะ ชอบใช้ความรุนแรงหน่อยๆ พลังของเขาเลยคือพลังกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะฮะ พลัง Healing Factor แล้วก็พลังเสน่ห์นะครับ นี่คืออีกหนึ่งพลังที่หลายคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่เสน่ห์ของเขาเขาสามารถปล่อยขึ้นมายั่วยวนฮอร์โมน หรือว่าใช้ในการยั่วยวนคู่แบบนอนได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแกเพย์บอยครับ แกค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์สวัสดิ์กับผู้ชายใน marvel หลายคนเหมือนกัน เอาละครับ วันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ 8 คนแห่งทีม Dark Avenger ว่ายังไงบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าผิดพลาดออกเสียงมาตรงไหน ตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไง ผมก็ขอโทษมาตรงณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าสคริปต์ผมก็เขียนแล้วผมก็มาใส่อะไรเพิ่มเองตอนที่ผมกำลังพูดได้นะครับ ก็อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ แล้วนี่เป็นคลิปแรกที่ผมพูดถึง Marvel ด้วย อาจจะมีตื่นเต้นบ้าง พูดเร็วบ้าง หรือว่าลงข้อมูลไม่ลึกบ้าง หรือว่าข้อมูลแบบ เขาเรียกพูดซ้ำเยอะเกินไปเลยผมก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Herozombie ลาไปก่อน ขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าชอบหรืออยากให้พูดเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้านใต้นะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนพวกลิงก์อ้างอิงหรือพวกนั้นผมก็จะวางไว้ใน description นะครับ สำหรับวันนี้ Herozombie คงลาไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนู่นนี่นั่น